การเป็นครูก็ได้ช่วยพัฒนาคนนะครับ แล้วก็การพัฒนาคนก็ ทำให้ประเทศชาติมันพัฒนาด้วยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้า เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ประเทศเนี่ยพัฒนา ก็เลยเลือกที่จะ support บางส่วนฮะบางส่วนที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญเติบโตด้วยเทคโนโลยีที่เราพยายาม สร้างให้นักเรียนของเราเนี่ยเข้าใจเพื่อวันหนึ่งเขาอาจจะได้ต้องใช้หรือเขาอาจจะไม่ต้องใช้อย่างน้อยเขายังมองออกได้ว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้ไปเนี่ย สามารถที่จะทำอะไร แล้วประเทศมันจะดีขึ้นนะครับ ณัฐ กาญจนศิริครับ สอนวิชาคอมพิวเตอร์ แล้วก็การเขียนโปรแกรมสำหรับนักเรียนม.4 แล้วก็ม.5 นะครับโรงเรียนชนกัญญานุกูลครับ ก็ส่วนตัวแล้วไม่หนักใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเคยใช้ อุปกรณ์ที่มีลักษณะในการทำงานเหมือนกัน ที่เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์เหมือนกันแล้วก็ ผมค่อนข้าง รู้จักระบบระดับหนึ่งก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่น่าจะหนักใจมากถ้าจะต้องเอามาใช้สอนกับนักเรียน ที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการใช้ครับผม ด้วยหน้าที่นะครับก็ที่ครูต้องพัฒนาตนเองนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกอบรมอยู่แล้วนะครับจำเป็นจะต้องอบรมแล้วก็เลยเลือก หัวข้อที่เราคิดว่า น่าจะใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เราสอนนะครับแล้วก็งานของ KidBright ก็ ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่ผมสอนก็เลย เลือกหัวข้อที่เป็นงานของฝั่ง KidBright เพื่ออบรมนะครับ แล้วก็ KidBright ก็จัดอบรมค่อน ใหม่ๆหมายถึงว่ามีงานอัปเดตตลอด ก็เลยเลือกที่อบรมกับ KidBright มาตลอดครับผม ส่วนใหญ่ผมจะพยายามไปตัดไอ้ตัวอย่างที่ได้อบรมมาบางส่วนที่รู้สึกว่าน่าจะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายเอามาใช้ยกตัวอย่างเช่น อย่างเซ็นเซอร์ในอุตุน้อยเนี่ยก็เอามาปรับใช้ในวิชาการออกแบบวงจรที่สอนห้อง Top Star เพื่อให้เขารู้จักการใช้งานเซ็นเซอร์ตามหลักของ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็เสริมด้วยทฤษฎีบางส่วนในการวัด นะครับเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เขาสามารถ แยกตัว เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่จริงเนี่ยแยกออกมาให้มันเห็นเป็น ภาพ ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ยังไงนะฮะ คือคุณจะไม่ลืมถ้าคุณได้ใช้อุปกรณ์จริงแล้วคุณจะสามารถ ถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะเข้าใจคือความเข้าใจตรงนี้จะเป็นความเข้าใจที่คงทนกว่า ถ้าเราเรียนตาม manual ทั่วๆไป Data Science เองก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาอัลกอริทึมครับก็ได้เอาไปทำให้นักเรียน ได้ทดลองใช้กับวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อให้ สามารถอธิบายข้อมูลได้ด้วยการ หัดสังเกตว่าข้อมูล มีความหมาย แล้วก็จะเอาความหมายที่เห็นนั้นไปสร้างเป็นภาพเพื่อที่จะอธิบายถึงคุณค่าของชุดข้อมูลต่อไปยังไงได้นะฮะ อุตุน้อย Hackathon AI Stream ก็ไปล่าสุดก็เป็น EV ครับผมใช้ชุมนุมของตัวเองฝึกนักเรียนบางส่วนเพื่อให้พร้อมมีความรู้พื้นฐานพร้อมสำหรับการจะไปแข่งแล้วก็ การจะไปสร้างทีมก็ต้องหานักเรียนที่มีสัดส่วน หมายถึงว่ามีคุณสมบัติไม่เหมือนกันจะมีคนที่มีความสามารถในการคุมทีมได้คนที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาบางส่วนได้หรือคนที่มีความสามารถในการนำเสนอก็ต้องพยายามหาให้มัน สมดุลกันเพื่อให้เขาสามารถไปแล้วไม่แย่งบทบาทกันแล้วก็ ยังพาทีมไปต่อได้นะฮะ
ในการแข่งขัน EV นะคะ พวกหนูจะแบ่งหน้าที่ออกเป็น 4 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือการออกแบบ ส่วนที่ 2 คือการเขียนโปรแกรม ส่วนที่ 3 คือการควบคุมขับเคลื่อน แล้วก็ส่วนที่ 4 คือการซ่อมบำรุงค่ะ ซึ่งใน part แรก จะมีการออกแบบจะเป็นพวกหนูทั้ง 3 คนที่จะออกแบบร่วมกัน เพราะว่าจะได้ออกความคิดร่วมกันค่ะ part ที่ 2 จะเป็น part coding part การเขียนโปรแกรมจะเป็นหนูกับแหวน แล้วก็ part ที่ 3 จะเป็น part ขับเคลื่อนจะเป็นแหวนค่ะ แล้วก็ part สุดท้ายซ่อมบำรุงก็จะเป็นไข่มุกค่ะ
หนูก็มีส่วนในการช่วย coding แล้วก็การควบคุมหุ่นในการแข่งขันต่างๆค่ะ เช่นการแข่งขัน วิ่งเร็วอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการฝึกการควบคุมให้รถของเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้ตรงเส้นทางค่ะ
ตอนแรกหนูรู้สึกว่ามันยากมากๆค่ะ เพราะว่าแบบ ครูบอกว่ารถมันค่อนข้างจะคันใหญ่ แล้วพวกหนูก็เป็นทีมที่แบบเป็นผู้หญิงทั้งหมดด้วย แต่ว่า เพื่อนนะคะ เพื่อนหนูทั้งสองคนมีศักยภาพมากๆ หนูก็เลยมั่นใจว่าน่าจะทำได้ค่ะ ก็เลยลงมาแข่ง
ในส่วนของ EV นะคะก็ ด้วยความที่เป็นวิศวะมันก็ต้องต่อยอดจากหลายๆแหล่งหลาย ๆ ความรู้ที่เราเรียนมา ซึ่ง EV ก็จะเป็นหนึ่งในส่วนนั้นเหมือนกันค่ะ การที่เราได้มาทำนี้ก็จะรู้ในส่วนของหลาย ๆ part ทั้ง part เครื่องกลเนาะ part code part servo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอพัฒนาไปต่อยอดในอนาคตเนี่ยใน part อุตสาหกรรมก็สามารถนำตัวEV ของเราแบบไปประยุกต์ใช้อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดค่ะ แต่ว่าในการประยุกต์ใช้มันจะเป็นส่วนที่เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ค่ะ แต่ว่าตัวจุดเริ่มต้นของนี้มันสามารถต่อยอดไปในอนาคตได้เยอะค่ะ
อ๋อก็คอยดูเรื่องเกี่ยวกับโค้ดโปรแกรมค่ะว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยมีปัญหาขัดข้องไหมแล้วก็เดินไปตามโค้ดที่เราเขียนเอาไว้หรือเปล่าถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องแบบปรึกษาคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ปรึกษาเพื่อนร่วมทีมค่ะเพราะว่าแก้ปัญหาเนี่ยให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยแบบว่าเดินไปตามที่เราวางแผนเอาไว้ค่ะ
เออหนูนะคะมีหน้าที่แบบว่าวางโครงเรื่องต่างๆว่าเราเนี่ยจะนำเสนอออกมายังไงนะคะแล้วก็ช่วยออกแบบตัวหุ่นยนต์บ้างว่าเราจะใช้อะไรยังไงอย่างเช่นตัวนี้นะคะเราก็จะใช้แบบว่าตัวเซ็นเซอร์ให้มันจับแสงนะคะแล้วก็เดินตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรืออุปกรณ์ต่างๆในการแสดงของเราว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรแบบไหนนั่นเองค่ะ
หนูนะคะจะเป็นการดูองค์รวมต่างๆของภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ดนะคะหรือว่าเรื่องการแสดงเรื่องการ run โค้ดต่างๆถ้าหากมีข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็จะแก้ไขร่วมกับเพื่อนค่ะส่วนเรื่องการแสดงนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือรู้สึกว่าควรปรับปรุงก็จะบอกทันทีค่ะ เนื่องจากว่าKidBright เนี่ยเป็นโครงการใหญ่ครั้งแรกที่พวกเราสามคนได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะดังนั้นภายในทีมเนี่ยก็จะเกิดการขัดแย้งหรือว่าการทะเลาะความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ ดังนั้นเราก็จะพยายามพูดคุยกันค่ะเพื่อปรับหาตรงกลางระหว่างพวกเราสามคนให้เกิดเป็นผลลัพธ์ที่พวกเราพึงพอใจมากที่สุดค่ะ
สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ถ้าเราอ่านตามตำราโดยทั่วไป เราก็จะไม่รู้ว่าของที่มันมีอยู่จริงๆนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ใช่ไหมฮะ เพราะว่าในตำรามักจะ ไม่ครอบคลุมทุกๆอย่างที่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นการ ลงมือปฏิบัติจะทำให้เราได้ ค้นพบว่า ในเครื่องมือจริงๆในอุปกรณ์จริงๆมีอะไรที่เราต้องสนใจ หรือ มันมีอะไรที่ เราต้องระมัดระวังเวลาใช้งาน หรือบางอย่าง ก็ไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีซึ่งทำให้เราจะได้ประโยชน์จากการลงมือทำ นะครับแล้วก็พอเราลงมือทำมันจะเป็นประสบการณ์ที่ เราต้องแก้ปัญหาเอง นักเรียนต้องแก้ปัญหาเองนักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าทฤษฎีที่อธิบายนั้นอาจจะไม่ครอบคลุมทุกอย่างแต่เขาจะมีความรู้บางอย่างที่ทำให้เขาเข้าใจได้มากขึ้นกับอุปกรณ์จริงๆครับผม
คือมันจะช่วยพัฒนาในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ได้มากขึ้น นะครับมันเป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาช่วยในการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ แล้วก็จะนำไปสู่การจัดทำโครงงานแล้วก็ตลอดจนในเรื่องของการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้มากขึ้นแทนที่เราจะมาสอนโดยการบรรยายมันไม่เพียงพอละเราต้องหาวิธีการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาพัฒนาเด็ก โดยเฉพาะคุณครูก็ต้องค้นหาความรู้ศึกษาหาความรู้มากขึ้นในส่วนผู้บริหารนั่นก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเราจะพัฒนาอย่างไรนะครับว่าเราจะ สนับสนุนงบประมาณอย่างไรคุณครูมีความพร้อมไหมถ้ามีความพร้อมเราก็ให้ไปพัฒนาไปอบรมแล้วก็มาสอนเด็กเพิ่มขึ้นนะทักษะของเด็กก็จะได้เพิ่มขึ้นครับ
KidBright ก็ค่อนข้าง ง่ายครับ ก็คือมีเครื่องมือหมายถึงว่ามีเครื่องมือที่อยู่ในบอร์ด เครื่องมือที่อยู่ในชุดพัฒนาที่ทางทีมงานเตรียมให้ก็ง่าย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเรียนรู้ก็ใช้เวลาสั้น ก็เลยอยากใช้อุปกรณ์ที่สามารถใช้เวลาที่สั้น แล้วก็ทำงานได้ ก็เลยเลือกตัว KidBright มาใช้ในการพัฒนาครับ
เราคิดว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่เราควรจะส่งเสริม นะครับแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนของ EEC โดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยที่ต้องการแรงงาน ในเรื่องของแรงงานที่มีประสิทธิภาพมีทักษะ ในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กถ้าเราได้เรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้มากขึ้นในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ KidBright ก็ดีอะไรก็ดีนะส่วนนี้เมื่อเด็กจบไปแล้วเนี่ยเขาจะสามารถใช้เทคโนโลยีส่วนนี้ไปสร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานประกอบการได้มากขึ้นและเป็นแรงงานที่มีฝีมือมีความรู้มากขึ้น นะครับผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มากสำหรับประเทศไทย นะครับแล้วประกอบกับคุณครูมีความสนใจ ในการที่จะสนใจในการสอนเด็กในเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็โรงเรียนก็มีส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุน
น่าจะชอบอุตุน้อยมั้งฮะ เพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ ก็คือ ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถอธิบายเรื่องเซ็นเซอร์ได้ การวัดได้ ใช้ในงานคอมพิวเตอร์ได้ เพราะว่า ก็ต้องเขียนโปรแกรมก็ต้องเชื่อมต่อข้อมูล เอาไปใช้ Data Science ต่อก็ได้ในงานเดียวกัน สามารถ ทำให้เราวิเคราะห์ และอธิบายความหมายของข้อมูลได้ ก็เลยรู้สึกว่า มันดูสามารถเอาไปเชื่อมกับหลาย ๆ อย่างได้ดีครับผม ก็มีโครงงานวิทยาศาสตร์ครับที่ใช้บอร์ด KidBright เช่นที่ทำตู้ ปลูกผักนะครับก็ใช้ KidBright ในการวัดอุณหภูมิวัดความชื้นนะครับ แล้วก็อย่างปีล่าสุดก็กำลังทำอยู่ก็เป็นตู้ที่วัดการสุกของผลไม้ฮะก็วัดแก๊สเหมือนกันก็กำลัง อยู่ระหว่างออกแบบนะก็เลยยังสรุปไม่ได้ว่าใช้เซ็นเซอร์อะไรบ้าง แต่ว่าก็ที่ออกแบบไว้ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ ก็เป็นอุตุน้อย hackathon นะฮะ ก็เป็นงานที่ เรา มีเวลาเตรียมนักเรียนไม่นานมากนะครับ แล้วก็ นักเรียนก็ยังไม่มีความรู้มากกับเรื่องที่จะไป เครื่องมือหลายอย่างก็ยังไม่เคยใช้แล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้ตรงหน้างานนะครับแล้วก็ แก้ไขปัญหาตอนหน้างานเลยนะครับอย่างเครื่องพิมพ์3มิติก็มีไฟล์ที่ต้องแปลงนักเรียนก็ยังไม่รู้ก็ไปเรียนเอาหน้างานอย่างไฟล์สำหรับเครื่องตัดเลเซอร์ ก็ไปหัดตัดเอาตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งงาน ตามโจทย์ได้นะครับ ก็ได้รางวัลด้วยก็เลย รู้สึกภูมิใจกับงานนี้มากนะครับ ผมมีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งจากตอนที่ หัวหน้าแลบผมเขากลับมาจากอังกฤษ แล้วเขาบอกว่า เขาอยากใช้ความรู้เขา เกี่ยวกับ traffic engineer ในการแก้ปัญหาถนนสาทร และเราก็รู้สึกว่า แกทุ่มเทเพื่อประเทศจริงๆแล้วเราก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่าอาจารย์เขาแต่เรา ก็อยากจะทุ่มเทบางอย่างเพื่อทำให้มันสามารถ ส่งต่อความพยายามของเราเนี่ยไปข้างหน้าให้กับลูกศิษย์ที่เราสร้างแล้วเขาสามารถที่จะ เดินต่อขึ้นไปบนเส้นทางที่ยากกว่าที่ผมเคยอยู่แล้วเขาสามารถขึ้นต่อไปได้เองนะฮะก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำตรงนี้เพื่อให้มัน support เส้นทางตรงนั้นขึ้นไปข้างบน